สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หยุดอยู่บ้าน เรียนออนไลน์ที่บ้านสนุกไหมคะ วันนี้พบกับครูได้อีกหนึ่งวัน ครูได้มีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องนะคะ มีชื่อเรื่องว่า น้อยหน่ารักษาความสะอาดค่ะ เชิญฟังได้แล้วค่ะ
น้อยหน่าอาบน้ำทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ร่างกายจึงสะอาด หอม สดชื่น น้อยหน่าสระผม อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ผมจึงสะอาด หอม และนุ่มสลวย น้อยหน่าหมั่นตัดเล็บมือ เล็บเท้า ให้สั้นอยู่เสมอ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคติดเล็บและเข้าสู่ตัวเรา น้อยหน่าขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวัน และล้างหรือเช็ดให้สะอาด น้อยหน่าใส่เสื้อผ้าที่ซักสะอาด ไม่มีคราบสกปรก และกลิ่นเหม็นอับ ทั้งให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายอย่างเพียงพอ น้อยหน่าดูแลและจัดเก็บของเล่นของใช้ให้เรียบร้อย เป็นระเบียบอยู่เสมอ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลและรักษาความสะอาดของร่างกาย รวมถึงของใช้ต่างๆ เหมือนน้อยหน่านะคะ
เป็นยังไงคะเด็กๆ นิทานของครูรัตสนุกใช่ไหมคะ ไว้วันหน้านะคะครูได้มีนิทานสนุกๆนะคะ น่าสนใจแบบนี้ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังใหม่อีกนะคะ วันนี้ครูดาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ